สามารถเจอได้นะผมไปเล่นผมจะพาเพื่อนผมไปเล่นหน้าโรงเรียนโพนะ
อะไร
หน้าโรงเรียนโพอะสามารถไปเจอได้
เอ้ยไม่เอาเพื่อนไม่เอาอะไรของมึงเนี่ย
เอาพวกปากหลามพวกอะไรอะไรเตรียมกันให้พร้อมนะมาขอผมไปกันประมาณ20 คนนะถ้าจะมาขอ30บวกนะ
ไม่เอาแม่งมาจริง
พัทยาเจอกันหน่อย
ครับ
เพื่อนอะอยากเจอเพื่อนเดี๋ยวไปหานะ
ไปหาไหน
ไปหาที่โคราช
ไปเรื่อยอย่าไปเรื่อยอย่าไปเรื่อยขอร้อง
คิดถึงเพื่อนยังไม่ได้เจอกันนานแล้วเนี่ยเรา
ไม่เจออะไรเจอกันบ่อยแล้ว
<laughs> อะไรเราไม่ได้เจอกันนานแล้วนะ
แค่นั้นแหละพอแล้ว เมืองเป็นอะไรเนี่ยเพื่อน
เมืองโดนช่วงนี้โดนยิงครับเพื่อน
โดนยิงบ่อยไปทำอะไรใครก็ไปอ่ะโดนยิง
2-3 วันนะ จ้าแล้ว สรุปเพื่อนเล่นสงกรานต์ไหนเนี่ยที่โคราชอ่ะจะได้บอกพิกัด
ก็
อะไรวะ
ไม่ได้เล่นโคราชไม่ได้เล่น
ไม่ ที่โคราชไม่เล่นหรอ
ไม่เล่นไม่เล่น
บอกพิกัดคนหน่อยดิ
ไม่เล่นครับไม่อยากเล่นแล้ว
ไปเล่นที่โคราชไง
ไม่เอาไม่ไป
บอกพิกัดไง เผื่อคนอยากไปขอถ่ายรูป
ไม่ไป ไม่เล่นแล้ว
เอาดีๆเล่นที่ไหนเอาดี
เขาบอกว่าโดนอดีพันแซนหรือเปล่า
ๆสักลีไม่รู้
เพื่อน
แต่ว่าสงกรานต์นะครับถ้าใครอยากจะมาเจอมารีนะสามารถมาเจอได้ที่พัทยานะ
อะไร
เอาพวกเอาขวดอะไรอะไรให้เรียบร้อยนะ
เฮ้ยเพื่อนไม่เอาไม่เอากูไม่ออกไปเล่นนะ
<laughs>
กูไม่เอานะอย่างนั้นอ่ะ
พวกขวดเบียร์ไปฟาดก่อนนะให้เป็นปากหลามอะตัวนั้นแทงจะได้ตาย <laughs> จะได้เข้าบางทีขวดตีแล้วมันไม่เป็นไรไงเอาขวดไปตีพื้นก่อนแล้วกัน
มันเอาไปไม่จริงหรอกโดนอย่างไงกูแจ้งตำรวจอะลองดูอะ เห็นรถประมูลใหม่อย่างเพื่อน
เห็นแล้ว
ให้ทายกูหมดไปดิถ้าเกม
ตา200 กว่าเอ็ม
ไม่ดูได้ไงอ่ะ
ว่าเอาไงรู้ได้ไงไม่รู้หรอกเมื่อวานมีคนบอกกูอยู่
เมื่อวานไหน
ไม่รู้เมื่อวาน
เมื่อวานไหนวะ
จักเลี้ยว
ไม่มีนะ
สามารถเจอได้นะผมไปเล่นผมจะพาเพื่อนผมไปเล่นหน้าโรงเรียนโพนะ
อะไร
หน้าโรงเรียนโพอะสามารถไปเจอได้
เฮ้ยไม่เอาเพื่อนไม่เอาอะไรของมึงเนี่ย
เอาพวกปากหลามพวกอะไรอะไรเตรียมกันให้พร้อมนะมาขอผมไปกันประมาณ20 คนนะถ้าจะมาขอ30บวกนะ
ไม่เอาแม่งมาจริง
พัทยาเจอกันหน่อยครับ พี่ตะ
มาวะมาวะ หากูไม่เจอหรอกกูไม่ได้ไปเนาะ หากูอะ กูรออยู่แต่ในห้องได้ไหมเพื่อน
ไม่ได้ก็ไปเล่นไง
ไม่เอาเดี๋ยวมันโดนจริงไอ้เหี้ยเดี๋ยวปีนี้แม่งโดนเดี๋ยวปีนี้แม่งโดนจริงดิไอ้เหี้ย
มันมีไหลแถวบ้านในวันที่ 18 ขอแบบถอดเสื้อสักลายมาเต็มตัว
มาเถอะไอ้เหี้ยอะไรก็มาก็มาเถอะเหมือนกูกลัว เฮ้ยส่งภาพนี้ให้ผมหน่อยดิ ขอภาพหน่อย ผมไปคนเดียวพวกพี่มี20แต่ผมขอเอาตาก่อนมึงมาสักทีเถอะกูเห็นแต่ปากแจ๋วจริงเลย พอไปจริงๆไหว้สวยไม่เอานะ เอาจริงๆผมจะแต่งเล่นสงกรานต์จริงแนวเนี้ยเดี๋ยวผมจะแต่งงี้เลยแต่งงี้เลยแหละกูไม่สนหรอกกูแต่งเลยแหละกูแต่งปั๊บเลยแหละ
พอดีเลย เพื่อนกูเพิ่งออกจากคุกมา10 กว่าคน คดีฆ่าคนตายทุกคนเดี๋ยวพวกกูไปหาวันสงกรานต์
เออมาเถอะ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 
โอ้โห
สักคนทักทีเลย กูหวานมันส่งไม่มีใครส่งกูเลยเนาะ มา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 กูอยากเห็นจริงๆเลย
โดนนะโดนจริงนะ
ก็มึงก็หากูไม่เจอหรอกกูก็บอกแล้ว
พรุ่งนี้ชกมวยนะครับเด้อฝากเล่นตัวข้ามด้วยนะครับ พรุ่งนี้ชกมวยนะครับเด้อฝากเล่นตัวข้ามด้วยนะครับ
โอ้ข้าวเต็มปาก
แต่งยังไงก็โดนครับ อยู่ที่ว่าตายช้าตายไว
โอ้ แต่งยังไงก็โดนครับอยู่ดีว่าตายช้าตายไวกูอยากตายเร็วอ่ะได้ไหม ตายในเกมนะไม่ใช่ตายชีวิตจริงนะไอ้สัตว์ เฮ้ยเป็นอะไร ใครเป็นทำวะ เพื่อนเมืองยังไม่เปิดอีกเหรอ
ถามให้แป๊บนึง
โอ้โหนานมาก ออฟไลน์อ่ะนานมาก ไม่ใช่ละ
มึงเต้นจังใดเขาคือได้ตีมึง
กำลังรันแล้วกำลังรันแล้วไม่มีดีสี่ทุ่มละ
ถ้าเว็บพนันมีรีวิวลูกค้าคุณคิดว่าจะได้กี่ดาวครับ เราใช้เวลา
ตามหาแฟน ชื่อแหม่ม น้องแหม่มครับ เป็นไงมั่ง สบายดีเปล่า บังคิดถึงนะ แหม่มรักบังไหม บังยังรักแหม่มอยู่เสมอนะครับ รักแหม่มมากๆนะ ตามหาแฟน
แล้วชีวิตจริงอยากตายไหมล่ะต้า
ไม่เอาครับพี่ไม่เอาครับไม่เอาครับไม่เอาครับ
ดีเปล่า บังคิดถึงนะ แหม่มรักบังไหม บังยังรักแหม่มอยู่เสมอนะครับ
บอกว่าถ้าวันหนึ่งมึงมีตังค์แบบเป็นหมื่นล้านอะ แบบไม่ต้องทำอะไร
หรือเบาๆหน่อย
แล้วชีวิตอะ
เออ
มึงจะเปลี่ยนหน้าผู้หญิงแบบมาอยู่กับมึงทุกวันปะ
กูเป็นเอดส์อะ
ใช่เหรอ
กูเป็นเอดส์แน่นอน ไม่ต้องห่วงเอดส์มีแน่นอนคำว่าเอดส์